ก็สวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับ ครับอยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นทางด้านของ PVP กันอีกแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันช่วงแบบว่าช่วงตั๋วกาชาหมดกับทางด้านของรูบี้หมดอ่าจะมาสุ่มให้คนดูดูก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรจะสุ่มแล้ว <laughs> แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าทางด้านของ PVP เนี่ยบอทมันกำลังโหดกำลังมาแรงเลยเออเห็นคนไปบ่นกับทางด้านของเพจเพจไลน์ไอดอลเรนเจอร์เออไม่ใช่ดิเพจไลน์เรนเจอร์อุ้ยหลงเพจไลน์เรนเจอร์อยู่ว่าบอทมันมาแรงมาโหดจริง GM ควรจะปรับให้หน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เชื่อสักเท่าไหร่หรอกต้องไปลองดูอ่ะโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูว่าบอทโหดจริงหรือเปล่า จะสมคำที่เขากล่าวอ้างมาหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก่อนไปเล่นนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตทางของกิลกันก่อนนะครับอ่าตอนนี้มีคนมาเพิ่มหนึ่งคนแล้วครับ เป็นทางของคุณภูมินะครับอ่าเพราะว่าพี่เขาได้คอมเมนต์มาว่าอยากเข้ากิลด้วย ผมก็โอ้ยินดีครับพี่เชิญเชิญเชิญ <laughs> เชิญมาเลยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาพี่เนี่ยคนแรก เดี๋ยวเรามาแอบส่อง ไอ ดี พี่เขาดีกว่าว่าจะเก่งแค่ไหนอ่านี่นะครับ ชื่อว่ามาแล้วพี่ <laughs> อันนี้ชื่อเกม บอดมืดก็เก้าดาว คุณกินก็เก้าดาวนะครับ โอ้โห พี่เขาก็ตึงอยู่นะเนี่ย แสดงว่าทีมพี่เขาเนี่ยน่าจะเล่นพร้อมกับผมผมมั้งอ่าเพราะว่ามีทางด้านของคุณเคเนาะอ่าคุณเคเนี่ยผมก็มีไม่ใช่ดิเป็นทางของไอแม่ชีกับไอ้บาวองเมลจิ <laughs> มาพร้อมกับไอ้ไอ้ตัวคุณเคนี่แหละอ่า <laughs> ก็เล่นมาสามเดือนอ่าโอเคครับ ไอ ดี พี่เขาก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่เขาเข้ามาในกิวด้วยนะครับอ่าอยู่กันยาวๆนะพี่อย่าเพิ่งออกนะ <laughs> มาร่วมสร้างกิวไปด้วยกัน โอเคครับกลับเข้ามาเรื่องของเราดีกว่า มาดูทางของบอส <laughs> จะเก่งจะกาดสักแค่ไหนโอ้โห <laughs> โจหัวมาก็เจอคู่เทพละ <laughs> ไม่ตีได้ไง ต้องตีครับเจอแบบนี้ต้องตีเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเก่งได้แค่ไหนเดี๋ยวผมจะปล่อยแค่คุณกินนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะปล่อยแค่คุณกิน คุณกิน คุณกินคุณกินคุณกินกับมูนายอำเภอ <laughs> ค่อยสูสีกันหน่อยคุณกินคุณกินเอาเปิดระบบออโต้อีกจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอ๋อไปมั่วแล้วไปมั่วแล้วว่าจะปล่อยแค่คุณกินเนี่ยเขาพัดมาแล้วก็พัดกลับแล้วก็แช่แข็งเขาไว้ครับคุณกินนายอำเภอคุณกินนายอำเภอปล่อยแค่สองตัวนี้นะครับอ่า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 ปรับ เห็นว่ามีแพ็กเกจเข้ามาใหม่นี่คนดูแพ็กเกจหกร้อยเก้าเก้าเป็นทางของไอ ตัว พี ร้อยไอตัวของมาซิลเออ <laughs> คนดูอยากจัดไหมล่ะ ผมก็ว่ามันไม่น่า จัดสำหรับคนที่แบบว่าไม่ไม่ชอบทางของอนิเมะเรื่องนี้สักเท่าไหร่ คนที่ชอบก็เชิญจัดได้แล้วครับ ผม ผมขอผ่านแล้วคนหนึ่ง <laughs> ก็ไม่ว่ากันเนาะใครอยาก ซื้อใครอยากอะไรก็ ห้ามกันไม่ได้เออ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าห้ามกันไม่ได้แหละ แล้วแต่คนชอบก็ไม่ชอบ <laughs> โอ้ผมขอยอมแพ้นะ เจอบินดูเนี่ย ตัวของบินดูตัวของโคนี่อันนั้นน่ะ ผมขอยอมแพ้เลย ผมสู้ไม่ไหวจริงๆ อ่า โอเค ขอรีหาก่อน ไอดีนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรคนดูสุ่มหาทางของตัวละครไม่ค่อยอยากจะออกสักเท่าไหร่หรอก เออ ออกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สุ่มหาเกียร์ก็ไม่ออก ปั๊บ มันก็ช่วงแบบว่าไอ้ ท้ายๆเกมแล้วเนาะ มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมที่จะให้คนดูดูอะไรแบบว่าใหม่ๆ จะสุ่มหาก็ไม่ได้ ตัวกาชามีอยู่ยี่สิบกว่าตัวน่ะ อืม <laughs> ถ้าจะสุ่มหมดเดือนหน้าก็ไม่มีอะไรจะสุ่มละ อ่า เดี๋ยวมาลองทางด้านของ ไอ ดี นี้ดูว่า จะสู้เขาได้หรือเปล่า เขามีทางของคุณกินนะครับ กับทางของตัวเซรี่มักลุก แล้วก็ตัวของบอสมืด ตัวของคุณกินเขาก็มีสองตัวเหมือนกับเรานะครับ แจ้งเกิดที พี่แจ้งเกิดที ผมขอโทษนะครับ ผมมาตีพี่ละ <laughs> โอ้โหโว้โว้โว้ว้าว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  ไปพัดกลับ แช่แข็ง ทริคที่ผมใช้ก็ จะเป็นการ ใช้พายุไปนะครับ แล้วก็แช่แข็ง แต่ว่าต้องรอให้เขาใช้พายุก่อนนะครับ อ่า เพราะว่าตัวยืนของเราเนี่ย มันยืนได้อยู่แล้วแหละ เพราะมีตัว ยืนอยู่สี่ตัว เป็นคุณกินสองตัว แล้วก็ตัวของ โคนี่ สาวน้อย แล้วก็ทางของ มูลนายนายอำเภอ <laughs> เรายืนได้อยู่สำหรับสองตัวเนี่ย สี่ตัวดิ สี่ตัวเรา แล้วก็มีทั้งตัวของบิน ก็คือกบกับทางของไอ เอลลี่ ผมว่าจะเปลี่ยนเอา เอลลี่ออกอยู่ครับ ผมอยากเอาทางของโคนี่อลิสบินมาบินแทน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแทนกันได้หรือเปล่า โอ้โห แซลลี่มักลุก ป๊าด มันก็เก่งโพด <laughs> โอ้ คือเก่งเด้อล่ะ มันก็เก่งอีหลีนะบอทน่ะ เดี๋ยว <laughs> ดูเกียร์เขาก่อน ดูเกียร์พี่แจ้งเกิดก่อน ฮะ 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 มึง ดูกี้เขาดิ ฮะ <laughs> ไม่ต่างอะไรกับเราเนี่ย แถมตัวละครของเราเหมือนว่าจะเหนือกว่าอยู่ แต่แพ้ โอ้โห จี เอ็ม <laughs> มึงควรปรับนะ จี เอ็ม อืม พูดจากใจเลย มึงควรปรับ มันมีกี่ตัวละครเนี่ย เดี๋ยวดู ดูใหม่ ดูใหม่ มีห้า ของเรามีแปด โอ้โห สงสารคนเติมจริงๆเลย <laughs> คนเติมน่าจะกำหมัดแล้วเนี่ย โอ้โห หรืออาจเราจะอ่อนกว่าเขาก็ได้แหละ เออ อย่าไปโทษเขาเลย อย่าไปโทษ จี เอ็ม เลย ทีมเราอาจจะอ่อนด้อยกว่าเขาเอง <laughs> แต่ว่ามันก็เกินไปบางทีอ่ะ มันก็เกินไป อืม สงสารคนเติม คนเติมเติมไปหมดอยู่นะ ผมว่านั่น คนเติมจริงๆอ่ะ ผมว่าน่าจะเอาเงินไปสร้างบ้านได้หลังหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นก็ซื้อรถได้ได้คันกว่าแหละ อ่า เจอแบบนี้ผมก็ <laughs> น่าเห็นใจอยู่นะครับ จี เอ็ม มาดูหน่อยนะ จี เอ็ม อืม ควรจะปรับบอทให้เขาแบบว่าเล่นง่ายขึ้นนะ อย่างพวกผมเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก เติมก็แค่สิบบาทสองบาทน่ะ แต่ว่าคนเติมเยอะน่ะ สงสารเขาหน่อย เขาอุตส่าห์เติมเขาอุตส่าห์สนับสนุนเกมมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ควรจะปรับให้หน่อยนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ขนาดกบเนี่ย กบของเขาเนี่ยมาถึงหน้าป้อมของผมละ กบผมเนี่ยยังไม่ถึงหน้าป้อมของเขาเลย อืม อันนี้ก็เกินไปนะครับ เจม ควรจะปรับหน่อยนะครับ เนี่ย โอ้โห เพิ่มแร่ เพิ่มแร่พันธุ์รัวๆเลย <laughs> เจม ปรับให้หน่อยนะ ทางด้านตัวของไอ้บอทเนี่ย สงสารคนเติม โอ้ จะนานละ <laughs> ดีนะมีตัวบินมายิงให้ ถ้าไม่มีตัวบินนะน่า น่า น่าจะแพ้ไปนานแล้ว อื้อหือ บอทแม่งยังเก่ง โอ้ น่าเห็นใจ <laughs> โอเคครับคนดูเหลืออีกสองครั้ง ยังไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้คนดูดูเลย เออ มีอยู่เดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิป ผมไปเจอบั๊กมา ผมเล่นวันนี้แหละ ผมไปเจอบั๊กมา จะเป็นบั๊กแบบว่าไอ้ <laughs> เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเอาดูท้ายคลิป แต่ตอนนี้หารีก่อน รีหาตัวละครก่อน ปั๊บ โอ้โห <laughs> ได้ไหมเนี่ย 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 อ่ะ ลองดู <laughs> ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็แพ้ไปแล้วแหละ ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่เริ่มใหม่ อืม <laughs> โอ้โอ้โอ้ อืม ทั้งสอง ไอ ดี ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี ผมเนี่ย เอ ยังไม่เคยขึ้นเกินทองไป สักครั้งเลยนะครับคนดู อ่ะ <laughs> ยังไม่เคยเลย เออ คือกิวก็เข้ามาได้นะครับคุณดู เมื่อวานนี้เห็นว่าจะมีพี่คนหนึ่งเขาเข้ามา พี่เขาบอกว่ารอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนค่อยจะเข้าได้ แต่ ไม่รู้ว่าพี่เขาออกจากกิว ก่อนเนี่ย กี่ชั่วโมงละ อ่ะ ผมยังรออยู่นะครับพี่ชาย เข้ามาได้นะครับ ส่วนพี่คุณพี่ไอ คุณพี่ภูมิก็ <laughs> ช่วยสร้างทีมไปพร้อมๆกับผมก็ได้นะครับ อ่า ผมก็ น่าจะ เล่นไปเรื่อยๆแหละ เออ พี่ก็จะทิ้งผมไปก่อนเด้อ <laughs> ไม่ใช่ว่า เออ กิวนี้ดูเงียบเหงาอ่ะ ก็ขอออกไปก่อน <laughs> แบบนี้โอ้โห <laughs> อ่ะ อย่างน้อยๆก็แบบว่าช่วยกันตีทั้งของไอ้กิวเลสช่วยกันก็ได้ ไม่ได้ไม่ถึงกับลงวอนะ เพราะว่าลงวอเนี่ย มันต้องรอให้ถึง สิบสี่ คนมั้งมันถึงจะลงได้นะ อ่า ใช่ไหม หรือผมเข้าใจผิด มันต้องรอให้ครบก่อนไหม มันถึงจะลงวอได้นะ ตั้งแต่เปิดกิวนี้มายังไม่เคยลงวอสักครั้งเลย นี่แหละผมว่าจะเอาทั้งของคนดูนี่แหละมาลงวอกับผมด้วย อ่า ว้าว ว้าว อื้อหือ โอ้โห ปั๊บแช่แข็งไว้ อ่ะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ ผมว่าจะเอาคนดูนี่แหละมาลงวอช่วยกัน อืม ชนะหรือแพ้ผมไม่ไม่สนใจนะ อืม มันก็แล้วแต่กับ อันนี้ด้วย แล้วแต่คนเล่น มานานหรือว่าคนเล่นเพิ่งเล่นอ่ะ เออ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนี้ด้วย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่ว่าขอแค่ได้ลงวอกับคนดูผมก็พอใจแล้วครับ <laughs> อ่า โอเค เดี๋ยวผมเอา ทางด้านของไอ้ บั๊กให้ดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นบั๊กอะไร มา มาดูไปพร้อมกันครับ บั๊กนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ผมไปอัดไว้พอดี ผม ผมอัดไว้อยู่ อ่า เห็นไหม ดู ดูบั๊กนี้ ไม่มีตัวละครแม้แต่ตัวเดียว แล้วก็ เลเวลทุกคนอยู่ที่เลเวลหนึ่ง แล้วก็ไม่มีป้อม แต่ว่าใช้ไอเทมอะได้ปกติเห็นไหมเนี่ย ผมแช่แข็งได้ปกติ แต่ว่าไม่มีอะไร ออกมาเลย อันเนี้ยผมกดพายุไปแหละ เดี๋ยวผมจะกดทางของไออุกกาบาตนะ อืม อันนี้กดโล่ไปก่อน เดี๋ยวจะกดอุกกาบาตละ ปับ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  เป็นไง เจอบั๊ก ผมเสียคนนกฟรีไปเลยนะสองใบ <laughs> อ่า เป็นไงบั๊กนี้ คนดูเคยเจอกันไหม ผมเพิ่งเจอนี่แหละ <laughs> อ่า กลับเข้าสู่เกมเราเหมือนเดิม อืม เป็นไง บั๊กคนดูเคยเจอไหมแหมผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนจากกันไปผมขอไปสุ่มทางของกาชาก่อน ผมมีอยู่กี่ใบเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ เข้าผิด <laughs> ต้องเข้ากาชาดิ ผมมีอยู่ที่สิบห้าใบ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูว่าจะออกทางด้านของตัวไหน ปับ สุ่มเลย ไม่ต้องมีการพิธีรีตอง ออกมาหรือเปล่า <laughs> เห็นว่าอยากมีตัวละครใหม่พออยู่นะเนี่ย <laughs> ออกมาหรือเปล่า ปั๊บ โอ้โห โอเคครับ เจอกันซีซั่นหน้า <laughs> ทางด้านของท่าแสงเดือนหน้าเลย โอเคครับ การเล่น พี วี พี ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ